เป็นอีกคู่ที่แฟนๆเชียร์หนักมากสำหรับนักแสดงหนุ่มนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังจากเลื่อนสถานะจากเพื่อนมาศึกษาดูใจกันแล้วค่ะ ล่าสุดสาวใบเฟิร์นออกมาเปิดใจว่าตัวหนูเองเที่ยวเก่งค่ะ ยอมรับจริงๆเฟิร์นรอละครเปิดกล้องด้วยก็ว่าเดี๋ยวถ่ายละครแล้วจะยาว ก็เลยชวนเพื่อนๆชวนผู้จัดการไปเที่ยวค่ะ ส่วนที่นายบอกว่าคิดถึงชอบบวกด้วยค่ะ หนูบอกไป10 วันเขาบอกหนูไป2 อาทิตย์แต่มันเรื่องที่เถียงกันตลอด แต่ที่ไม่ชวนเขาไปด้วย เพราะว่าเขาทำงานค่ะ อย่างทริปนี้เฟิร์นวางแผนกับเพื่อนๆมาเป็นปีแล้วเขาเลื่อนงานไม่ได้หรอกค่ะ นอกจากนี้ใบเฟิร์นเผยถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักของฝ่ายชายด้วยว่าเขาบอกฝันดีหนูทุกคืนค่ะ เสียงแบบไหนหรอเล่าได้หรอไม่เขาอยากเป็นผู้ชายเท่ๆเดี๋ยวเล่าแล้วดูไม่เท่คือเขาก็จะเป็นคนค่อนข้างขี้อ้อน ก็ประมาณว่าฝันดีค่ะอย่างนี้ ส่วนเรื่องคะแนนเขาเพิ่มหรือยังอ่ะจริงๆมันไม่ได้มีคะแนนอะไร แต่ด้วยสถานะที่ทุกคนถามคือเฟิร์นกับเขาไม่เคยคุยเรื่องนี้เลย ไม่ได้หยิบยกมาพูดอะไรกัน แต่ถ้าเขาอยากเรียกแฟนเมื่อไหร่ก็เรียก แต่ถ้าเขาบอกว่าอยากจีบไปทั้งชีวิตก็ให้จีบไม่ได้ว่าอะไร แต่เรียกแฟนได้ไหมรอฟังจากปากเขาเลยค่ะ